นี่ถ้ามันหนานะลอกออกมาแบบหน้าใสมาก หน้าใสกิ๊กไปเลยอะ ดูดิ เนี่ย อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับหนูจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้หนูจะมาทำมาร์กนะคะสำหรับคนที่อยากหน้าขาวนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็เป็นมาร์กที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยก็ได้นะคะ เป็น peel off mask หรือว่ามาร์กลอกได้นะคะทุกคน แต่ว่าหนูมีคำเตือนนิดนึง มาร์กตัวนี้ไม่ทาบางๆนะคะ ถ้าเกิดว่าทาบางๆ ลอกแล้วเจ็บมากทุกคน และไม่ทาบริเวณตานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ช่วยปิดตาแล้วก็ทาทับตาได้เลย แต่ถ้าไม่มีผู้ช่วยก็คือเว้นบริเวณตาไว้นะคะ ปากทาได้ให้ปิดไปสนิทเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือต้องทาแบบหนาๆเยอะๆนะคะ เพราะว่าสูตรเนี้ยถ้าทาหนาเยอะเมื่อไหร่คือจะลอกง่าย แล้วก็มันจะทำให้ผิวรู้สึกสดชื่นและก็ขาวมากกว่าบริเวณที่เราทาบางๆนะคะ โอเคค่ะ พูดขนาดนี้แล้วไปดูค่ะว่าหนูมีสูตรอะไรนะคะ และใช้ส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ มาดูส่วนผสมของเราวันนี้ค่ะ วันนี้มีไม่กี่อย่างนะคะ มีชาเขียวค่ะอย่างแรก อันนี้ก็คือมันเป็นผงนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเข้าลมนะคะ มันก็เลยจับตัวเป็นก้อนค่ะ ชาเขียว ว่านหางจระเข้นะคะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เนี่ยเพื่อนๆจะใช้ดอกกุหลาบหรือว่าดอกไม้อย่างอื่นก็ได้นะที่มีนะคะ แล้วก็มะนาว น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนเลยนะคะ และอีกอย่างค่ะก็คือเจลาตินค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใช้ชาเขียว เยอะน้อยตามปริมาณที่เพื่อนๆมีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีชาเขียวใช้กาแฟก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกสมุนไพรตัวอื่นๆที่เพื่อนๆมีนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้เอาเฉพาะเนื้อวุ้นของมันนะคะ และวิธีการก็คือขูดนะคะ ขูดให้เขาเป็นเนื้อแบบเหลวที่สุดเลยนะทุกคน ใช้ประมาณหนึ่งอันนะคะ อันเล็กๆค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก นี่เราก็จะได้เนื้อวุ้นแบบนี้ค่ะ หลังจากได้เนื้อวุ้นแล้วนะคะ บีบมะนาวค่ะ มะนาวหมดนี่เลยนะคะ หนึ่งซีกค่ะ หนึ่งซีกใหญ่ๆ และตามด้วยดอกไม้สวยๆค่ะ ที่เพื่อนๆมี อันนี้ดอกอะไรนะ ดอกพุด ดอกแก้ว ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเป็นดอกแก้วมันจะหอมกว่านี้นะทุกคน นี่คือ peel off mask หรือเขาที่เรียกว่ามาร์กลอกได้นะทุกคน ทุกคนเคยสังเกตไหมว่ามาร์กลอกได้ เขาจะมีใบต่างๆ ดอกไม้กลีบดอกไม้เวลาไอเนี้ย เวลาเรามาร์กหน้ามันก็จะเหลืออยู่เนาะ ใส่ดอกเข็มเล็กๆ พอกรุบกริบให้สวยๆ นี่จริงๆมันก็จะเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้คือใหญ่มาก โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่น้ำอุ่นค่ะ น้ำไม่ใช่อุ่นนี่คะ ร้อนประมาณครึ่งแก้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือเจลาตินค่ะ ใส่เจลาตินไปนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แล้วแต่ปริมาณน้ำที่เพื่อนๆใส่นะคะ มันจะข้นมากข้นน้อยขึ้นอยู่กับเจลาตินเลยนะคะ อันนี้ต้องใช้เวลาคนให้เจลาตินเข้ากับส่วนผสมนิดนึงนะ จุ่มดูนะคะ เอาให้แบบพอไปแตะที่หน้าได้ อย่าให้ร้อนจนเกินไปนะคะ ได้แล้วไปมาร์กกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาใช้แล้วนะคะทุกคน และถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นก้อนจับตัวกันมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมเจลาตินลงไปได้นะคะ เติมเพิ่มลงไปอีกเนาะ ตอนนี้หนูจะไม่พูดนะคะ เพราะว่าเจลาตินจะสกปรกมาก และหนูต้องการให้มันหนา หนูก็จะใช้เขาเรียกว่าอะไร ทาซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พูดได้แล้วนะคะทุกคน มาร์กตัวนี้เนี่ยค่ะ หลังจากลอกผิวก็จะได้ประมาณนี้นะ แต่ว่าหนูจะบอกว่าเมื่อกี้ที่หนูผสมสูตรนะคะ ก็คือมันอะไรอะ หนูใส่น้ำมากเกินไปนะทุกคน มันทำให้สูตรมันไม่เหนียวไม่ข้นมากนะคะ ฉะนั้นเวลาใส่นะคะ แนะนำให้ใส่น้ำน้อยๆ แล้วก็เป็นน้ำร้อนจัดๆนะคะ พอใส่น้ำน้อยๆ ใส่เจลาตินก็เพิ่มปริมาณลงไปอีกนะคะ ทุกคน เจลาตินที่หนูใส่มันน้อยเกินไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอมันน้อยปุ๊บ พอเราใส่แล้วมันก็จะเนื้อไม่หนา ฉะนั้นแนะนำว่าถ้าอยากทำสูตรนี้วิธีนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใส่เจลาตินเยอะๆ แล้วก็ใส่น้ำน้อยๆ เอาน้ำน้อยๆ แต่ว่าเป็นน้ำร้อนจัดๆนะคะ แล้วก็ผสมส่วนผสมก่อนเหมือนที่หนูทำเลยนะคะ ผสมให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ เราก็เทน้ำร้อนลงไปผสมเจลาตินนะคะ ทำเสร็จแล้วรอให้อุ่นนิดนึง แล้วก็เอามาลงได้เลยนะคะ วิธีการลงนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีผู้ช่วยนะทุกคนนอนปิดตาแล้วก็ลงไปทั่วหน้าเลยนะ เว้นเฉพาะรูจมูกแค่นั้นพอนะ เนี่ยไม่มีผู้ช่วยก็เลยต้องทำได้แค่นี้นะทุกคน แต่ว่าสูตรนี้นะ รู้สึกดีมากเลยทุกคน และผิวหลังมาร์กดูดิ ฉ่ำอยู่นะผิวอะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนื้อมาร์กตัวนี้มันบางไป peel off mask ของหนูมันบางไป จริงๆมันต้องทำหนาๆข้นๆทุกคน มันเลยลอกไม่ได้ มันลอกได้แต่น้อยมาก เนี่ย หยิบไม่ติด มันมาติดมือนี้แทน เนี่ย โอ้ ดูดิ เนี่ย โอ้ย มีขนติดนะคะ พอมันทำบางเห็นไหมคะ ทำบางเกินไป เวลาเราลอกขนมันก็จะติดหน้า แต่ถ้าเราทำหนาผิวหน้าจะมีความชุ่ม ชุ่มมาก เนี่ย ส่วนที่บาง ถ้าเกิดว่าใครเจ็บก็ไม่ต้องลอกนะคะ ลอกเฉพาะส่วนที่มันมีความหนาเนาะ ส่วนที่บางก็คือเดี๋ยวต้องไปล้างหน้านะคะ นี่ เอาส่วนที่ลอกได้ก็จะลอกแบบ นี่ ลอกได้ดีมาก ไอ้ส่วนที่ลอกได้อะ ดีมากทุกคน ใช้ลอกปากได้ด้วย ทำได้ทุกอย่างเลย มาร์คทีเดียวได้ทุกอย่างเลยทุกคน สำหรับคนที่ชอบมัมนะคะ ก็ทำเลย มาร์คสูตรนี้จะลำบากและยากกว่ามาร์คสูตรอื่นนะคะ แต่ผลทุกคนก็ดูตามที่นูลอกกันแล้วกันนะคะ ว่าผลมันเป็นยังไง เนี่ย โอเคค่ะ หนูจะลอกแค่นี้นะคะ เดี๋ยวส่วนอื่นมันจะเจ็บเอาเนาะ หนูก็จะไปล้างออกนะคะ ตอนนี้หนูล้างหน้ามาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนต้องอาบน้ำเลยค่ะทุกคน เพราะว่าสูตรนี้สกปรกมากๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้หาเสื้อที่มันไม่ไม่ต้องแคร์อะไรมากมายมาใส่นะคะ แล้วก็หนูก็จะลงครีมค่ะ สูตรนี้นะจะทำให้หน้าแห้งขึ้นเล็กน้อยนะทุกคน เพราะว่ามีการดึงผิวลอกผิวนะคะ ฉะนั้นต้องทาครีมที่มีความเข้มข้นนะ โปะหนาๆไปเลยค่ะ ผิวหน้าคืนนี้จะได้ฉ่ำๆ ตื่นมาเช้าจะได้ผิวดีขึ้นนะคะ ผิวใสขึ้น สังเกตได้เลยทุกคน และสูตรนี้ชอบมากทุกคน พอล้างหน้าแล้วรู้เลยว่าหน้าจะมีความขาวขาวขึ้นมาก หน้าขาวแบบ อืม จะขาวอะไรเบอร์นี้ อะไรเงี้ย ขาวจนเราสามารถสังเกตได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปทาครีมก่อนวันนี้นะคะ หนูไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบใจชอบในการทำคลิปของหนูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อให้ได้การแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ บาย